ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงกังวลว่าการที่หวังเจเอียยนเทียนปรับแก้การบ่มเพาะของเขาจะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเสื่อมถอยลง และหากเป็นเช่นนั้นย่อมเป็นเรื่องอันตรายมากกว่าเป็นเรื่องดี หวังเจียนเทียนผู้กำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่งพลันเปลี่ยนเป็นจริงจังแล้วกล่าว บัดนี้นี้ข้าจะสอนเจ้า เมื่อเจ้าบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริง วิธีการบ่มเพาะปราณและวิธีฝึกฝนอื่นๆของเจ้าจะยากเย็นมากขึ้น เคล็ดมังกร เป็นทักษะวิชาที่ครอบคลุมทุกสิ่ง เมื่อจากฝึกฝนมันจนเชี่ยวชาญแล้ว เจ้าจะสามารถใช้เพลงหมัด เพลงฝ่ามือเพลงเตะเพลงกระบี่และกระบวนท่าต่างๆอีกมากมายนอกจากนั้นยังใช้ออกได้ด้วยเคล็ดปราณอ่อนแข็งเย็นร้อนช้าเร็ว ความแข็งแกร่งของกายภายนอกจะเทียบเท่ากายภายใน ทั้งยังสามารถแปรเปลี่ยนปราณให้เป็นอำนาจมังกรอย่างที่เจ้าได้เห็นเมื่อครู่ แต่สิ่งแรกที่ข้าต้องพูดถึงคือ ขอบเขตนักสู้แท้จริง และ การบ่มเพาะของขอบเขตนักสู้แท้จริง หากเจ้าดูดซับปราณวิญญาณเจ้าย่อมสามารถกลั่นมันให้กลายเป็นปราณแท้จริงแล้วบีบอัดมันภายในตันเถียน เมื่อทำเช่นนั้น คุณภาพของปราณก็จะเพิ่มมากขึ้นและการใช้ออกด้วยปราณจะให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมากเช่นกัน แต่หลังจากบรรลุถึงจุดสูงสุดของขอบเขตนักสู้แท้จริง รูปแบบแท้จริงที่ก่อตัวขึ้นจะอยู่ที่ประมาณ เก้า เก้า แปด หนึ่ง แต่พวกเราบ่มเพาะธาตุทั้งห้าแห่งปราณดังนั้นการบีบอัดปราณเพื่อก่อรูปแบบก็ต้องมากกว่าคนอื่นถึงห้าเท่า เฉินเซี่ยงรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี หลังจากบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริง นักสู้ต้องบีบอัดปราณเป็นเก้ารูปแบบจากนั้นผสานทั้งเก้ารูปแบบให้กลายเป็นรูปแบบเดียวนั่นถือเป็นพื้นฐานในการก่อรูปแบบปราณอื่นๆนักสู้ต้องทำเช่นนี้ทั้งหมดเก้าครั้งซึ่งรวมการก่อรูปแบบปราณที่ต้องบีบอัดทั้งหมดแปดสิบเอ็ดครั้งและผสานพวกมันเข้าด้วยกันอีกเก้าครั้งครั้งละเก้ารูปแบบ ทุกๆครั้งที่มีการผสานรูปแบบปราณนับเป็นหนึ่งระดับหมายความว่าขอบเขตนักสู้แท้จริงแบ่งออกเป็นเก้าระดับและการบรรลุในระดับต่อๆไปย่อมมีความยากมากขึ้นหวงเจียนเทียนหยุดไปชั่วครู่ก่อนจะกล่าว เพียงแต่วิธีการฝึกฝนของเราจะยากลำบากทั้งยังแตกต่างจากคนส่วนใหญ่พวกเราไม่ต้องบีบอัดปราณให้เป็นรูปแบบปราณแต่พวกเราจะจุดเมล็ดธาตุของรูปแบบทั้งห้าภายในตันเถียนขึ้นจะว่าไป ตอนนี้เจ้าสมควรมีรูปแบบปราณที่คล้ายมีชีวิตอยู่ห้ารูปแบบในตันเถียนหากเจ้าฝึกฝนโดยใช้เคล็ดมังกรอย่างถูกวิธียามเจ้าบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงเจ้าจะเห็นสิ่งที่อยู่ภายในรูปแบบปราณพวกนั้นได้ชัดเจน ภายในรูปแบบพวกนั้นจะมีเมล็ดธาตุถูกบีบอัดอยู่มากมายนับไม่ถ้วนและเมล็ดธาตุหนึ่งเมล็ดก็เทียบได้กับรูปแบบปราณหนึ่งรูปแบบ เมื่อถึงยามนั้นเจ้าต้องดูดซับปราณแท้จริงอยู่เสมอเพื่อจุดเหล่าเมล็ดธาตุที่มืดมนให้สว่างไสวขึ้นเฉินเซี่ยงพอยักหน้าแล้วกล่าวตราบใดที่เมล็ดธาตุเก้าเมล็ดภายในรูปแบบปราณทั้งห้าถูกจุดขึ้น นั่นนับได้ว่าบรรลุขอบเขตที่เหนือกว่าขอบเขตนักสู้แท้จริงเฉินเซี่ยงไม่เกรงกลัวต่อความยากลำบากที่ว่านั่น วิธีการฝึกฝนของหวงเจียนเทียนยังทำให้ซูเหมยเหยาและเป่ยู่อยู่สงสัยเพราะวิธีที่ว่ามันละทิ้งขั้นตอนการผสานรูปแบบปราณไป ในภายหลังเสียงร้องชวนขนหัวลุกของมนุษย์ก็ดังออกมาจากเบื้องล่างของหลุมลึกนั่นอยู่เสมอครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งหมดนั้นกินเวลากว่าหนึ่งปีเต็ม เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าวิธีการที่ว่าจะกลายเป็นการถ่ายปราณที่ทรงพลังของหวงเจียนเทียนเข้าไปและซอกซอนไปทั่วทุกที่ภายในตันเถียนของเขา ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเห็นความมั่นใจของอาจารย์และท่านยังพูดเกี่ยวกับปรับเปลี่ยนวิธีฝึกฝนอย่างใจเย็นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่านั่นเป็นวิธีที่ดีมากๆแต่ใครจะรู้ว่าแท้มันกลับเป็นกลลวง แท้จริงแล้วมันกลับเป็นความพยายามต่างๆนานาและการสำรวจอย่างช้าๆจนกว่าจะสำเร็จสิ่งที่เฉินเซี่ยงประสบพบเจอตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาราวกับว่านั่นเป็นนรกขุมหนึ่ง เฉินเซี่ยงถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมกับมีเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งดังมาจากหลุมลึกเนื่องเพราะความพยายามของอาจารย์แปลกๆของเขาในที่สุดก็สำเร็จ ทั้งยังไม่ได้ลบล้างการบ่มเพาะที่ผ่านมาของเขาแต่กลับเป็นเพียงการปรับเปลี่ยนวิธีการบ่มเพาะเท่านั้นอาจารย์ท่านทำกับข้าเช่นนั้นได้อย่างไร หากมีโอกาสหนึ่งในล้านที่ท่านล้มเหลวละเฉินเซี่ยงพร้อมรอยยิ้มที่ขมขื่นที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงดูไปราวกับตุ๊กตาดินเหนียวที่ยินยอมให้ชายชราบ้าบอผู้หนึ่งนวดปั้นตามแต่ใจปรารถนาหวงเจียนเทียนหัวเราะขึ้น ข้าจะล้มเหลวได้อย่างไร ไม่ใช่ว่ามันสำเร็จหรอกหรือเฉินเซี่ยงขบฟันพลางกล่าวเชิงตำหนิหากมีโอกาสหนึ่งในล้านที่ท่านล้มเหลวละ ท่านไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับข้าหากท่านล้มเหลวหรือเฉินเซี่ยงจินตนาการถึงความล้มเหลวทำให้เขารู้สึกกลัวเนื่องเพราะหากเขาล้มเหลวผลที่ได้อาจจะทำให้พิการเจ้าโง่ข้าล้มเหลวไม่ได้ เหตุใดข้าต้องคิดถึงเรื่องนั้น หวังเจียนเทียนตำหนิเฉินเซี่ยง ทำให้เฉินเซี่ยงโกรธในอนาคตเอาตัดสินใจจะไม่คลุกคลีตีโมงกับชายชราบ้าบอคนนี้อีกครั้ง หวังเจียนเทียนผู้นี้ถือครองพลังที่เหนือกว่าโลกแห่งนักสู้ใบนี้ซึ่งเฉินเซี่ยงไม่สามารถล้อเล่นด้วยได้ขณะเฉินเซี่ยงกำลังมองดูรูปแบบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มืดมนทั้งห้าภายในตันเถียน เขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากภายในรูปสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มืดมนในตอนนี้มีเมล็ดธาตุขนาดเล็กมากอยู่หนึ่งเมล็ดซึ่งเกิดจากการบีบอัดปราณของนักสู้ระดับสิบขอบเขตนักสู้ หากเฉินเซี่ยงต้องการให้รูปแบบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของตนเปล่งประกายเขาต้องบีบอัดแล้วจุดเมล็ดธาตุขึ้นมากมายนับไม่ถ้วนแค่คิดถึงเรื่องนี้เขาก็ตกใจเป็นอย่างมากแล้วอาจารย์ ท่านจุดเมล็ดธาตุของรูปแบบปราณทั้งหมดของท่านจนสมบูรณ์แล้วใช่หรือไม่เฉินเซี่ยงกล่าวถามหากข้าจุดมันได้ทั้งหมดข้าคงไม่ได้อยู่ที่นี่ข้าจุดได้แค่อุ้งเท้าข้างหนึ่งของรูปแบบสัตว์ของข้าเท่านั้นหวังเจียนเทียนกล่าวตอบอุ้งเท้าหนึ่งข้างต้องใช้เมล็ดธาตุหลายหมื่นเมล็ด เขาบีบอัดเมล็ดธาตุมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร เฉินเซี่ยงบ่มเพาะปราณมาอย่างยาวนานแต่เขากลับบีบอัดเมล็ดธาตุได้เพียงห้าเมล็ดเอาล่ะวิธีการบ่มเพาะของเจ้าถูกต้องแล้วในอนาคตเจ้าต้องยึดเคล็ดมังกรในการบ่มเพาะผสานไปกับอำนาจมังกร แต่เจ้ายังไม่สมควรใช้มันเจ้าสมควรใช้รัศมีปราณที่ด้อยกว่าพวกนั้นแทนหวังเจียนเทียนย้ำเตือนวิธีการบ่มเพาะของเคล็ดมังกรและปราณศักดิ์สิทธิ์นับว่าเหมือนกัน เพียงแต่เคล็ดมังกรจะมีทักษะภายนอกมากมายและลึกซึ้งเป็นอย่างมากหากใช้ออกด้วยทักษะเหล่านั้นจะทำให้น่าเกรงขามเป็นอย่างมากการบ่มเพาะด้วยเคล็ดมังกรไม่มีผลกระทบกับทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณ์ทั้งสี่ ของเฉินเซี่ยงก่อนหน้านี้อีกอย่างปราณของเขาในตอนนี้ยังแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากปีนี้บิดาผู้นี้อายุได้สิบแปดปีแล้ว แม้เวลาจะผ่านไปเพียงหนึ่งปีแต่ข้ากลับรู้สึกราวกับใช้ชีวิตมานานกว่าร้อยปีเฉินเซี่ยงพึมพำเพราะในหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาประสบพบเจอกับความทุกข์ยากแสนสาหัสเมื่อเจ้าออกไปแล้วนอกจากศิษย์หลานทั้งสามของข้า เจ้าห้ามบอกผู้อื่นว่าเป็นศิษย์ของข้าเด็ดขาดหวังเจียนเทียนกล่าวด้วยใบหน้าหม่นหมองท่านอาจารย์ท่านไม่ต้องกังวลไปข้าจะจดจำมันให้ขึ้นใจเฉินเซี่ยงกล่าวพลางขดปากว่าแต่ตอนนี้ข้าไปได้หรือยัง ข้ายังไม่รู้เลยว่าท่านประมุขนิกายเก็บตัวฝึกฝนนานขนาดไหนด้วยความเป็นอาจารย์ของท่านท่านพอจะทราบเบื้องลึกเบื้องหลังของผู้อาวุโสเม็ดยาหรือไม่ ข้าไม่รู้จักชื่อนางข้าไม่รู้ว่าหน้าตานางเป็นอย่างไรรู้เพียงแค่ว่าการปรุงยาของนางนั้นน่าเกรงขามเป็นอย่างมากเฉินเซี่ยงกล่าวถามในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงถามเรื่องนี้บ่อยมาก แต่หวังเจียนเทียนกลับบอกเขาว่าจะบอกความจริงกับเขาหลังจากปรับแก้การบ่มเพาะสำเร็จแล้วนางมาจากโลกจันทราม่วงนางมีจิตวิญญาณเพลิงจันทราม่วงนางเป็นนักปรุงยาอัจฉริยะ และนางอาจจะถูกบางคนหรือบางสิ่งในโลกจันทราม่วงตามล่านางจึงหลบหนีมายังที่นี่และไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนตอนนี้นางเป็นศิษย์หลานของเจ้าแล้วหวังเจียนเทียนกล่าวอย่างจริงจังแม้เขาจะดูเหมือนคนวิกลจริต แต่กับบางเรื่องเขากลับระแวดระวังเป็นอย่างมากเฉินเซี่ยงแอบยิ้มสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนิกายยอดนักสู้เป็นศิษย์หลานของเขามันจะสุดยอดขนาดไหนนะ ขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังภาคภูมิใจในตนเองหวงเจียนเทียนก็เขกหัวเขาอย่างรุนแรงจนต้องร้องออกมาเวลานี้เจ้าควรกอบโกยการบ่มเพาะ เจ้าต้องทำให้เมล็ดธาตุทั้งห้าเมล็ดที่อยู่ในรูปแบบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ส่องสว่างขึ้นเมื่อเจ้าทำได้เช่นนั้นเจ้าก็จะบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงหวงเจียนเทียนกล่าวตำหนิ เฉินเซี่ยงเพ่งมองไปที่รูปแบบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าภายในตันเถียนของเขาและพบว่ารัศมีของเมล็ดธาตุทั้งห้าค่อนข้างอ่อนแสงเขาพบว่าเหลืออีกเพียงก้าวเดียวก็จะพ้นจากขอบเขตนักสู้แล้ว ที่เบื้องล่างของหลุมลึกมีปราณวิญญาณอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเฉินเซี่ยงไม่ได้คิดถึงเรื่องการปรุงยาใดๆเขาใช้เวลาไปกับการบ่มเพาะทั้งยังถูกจับจ้องจากอาจารย์แปลกๆของเขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เมื่อใดก็ตามที่เฉินเซี่ยงแสดงออกถึงความเกียจคร้านเขาก็จะถูกอาจารย์ของเขาทุบตีอยู่เสมอแล้วเวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีในที่สุดเฉินเซี่ยงก็สามารถจุดเมล็ดธาตุของมังกรครามและหงส์เพลิงได้สำเร็จ ทั้งยังสว่างสดใสเป็นอย่างมากดังนั้นเขาจึงเริ่มจุดเมล็ดธาตุของรูปแบบพยัคฆ์ขาวต่อไม่นานหลังจากนั้นมีเสียงเสียงหนึ่งดังเข้ามาในหูของเขา เฉินเซี่ยงเจ้าออกมาได้แล้วแต่เจ้าต้องหาทางออกมาเองเพราะที่นี่มันไม่มีลิฟต์เจ้าของเสียงคือหูคามิ่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ